หนึ่งกำลังจะบอกใครที่กินชานพเก้าอยู่ตอนนี้ สิ่งหนึ่งนะ คุณจะไปลดเชฟจะอะไรก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ลดไม่ได้เลยคือนม แม่เจ้า คุณ
จริง
จริง อันนี้จริง
จริงจริงจริง
รูดเสื้ออ่ะจะบอกนะเขาแบบคือคือเสื้อค่ะ มันจะมันจะตามสรีระเนาะมันก็จะยืดได้นิดหน่อยตามสรีระเราอะค่ะ เพราะว่าเขาทำเขาจะไม่ได้ทำมาเผื่อแบบขยายหรือเข้านะคะ ชุดของจะเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นผ้าพิเศษ ตึ๊ดมาถึงกลางหลังค่ะตึ๊ดไม่ขึ้นตึ๊ดไม่ขึ้น ช่วยกันสองคนปกติต้องขึ้นค่ะ เพราะเสื้อมยืดตึ๊ดตึ๊ดไม่ขึ้น ถึงขั้นถามครูค่ะ ตอนนั้นบอสยังไม่เข้ามา ตอนตอนนุ่งเสื้อ
อืม
พี่คะ เอาฟองน้ำออกก็ได้นะ <laughs> แม่จะบอกว่าแม่ไม่ได้ใส่ น้อง ไม่ได้ใส่ค่ะไม่มีฟองน้ำค่ะ
อืม
เรียวๆเลยค่ะ คือโดยปกติคนนุ่งชุดไทยเขาจะใส่ฟองน้ำมา อันนี้น้องบอก
อืมใช่ใช่
เขาจะใส่ฟองน้ำมาเพื่อเก็บทรง เพื่อไม่ให้สองข้างเนี้ยอันเนี้ย คุณมันสวยเอง มันเชฟบะเชฟบะเอง มันแบบไม่ได้ใส่น้องไม่มีฟองน้ำของแท้ค่ะ ไม่ต้องดึงฟองน้ำพี่ออกแล้วไม่มีค่ะ คือน้องถึงขั้นแบบจับเลยนะ เพราะว่าเขาอะรูดไม่ขึ้นเขาก็เลยจะให้เอาฟองน้ำออก
ใช่
เพื่อให้รูดขึ้น คุณทำใจนิดนึง ใครกินชานพเก้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ
รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ฟองน้ำรุ่นนี้รุ่นปล่อยลม <laughs> มีจุกลมอยู่
เจาะ เจาะลมออกเลยนะคะไม่มีฟองน้ำเออจริงอันนี้อันนี้แบบนะ
เออใช่ ไม่มี นะฮะ ของจริงนี่
จะเตือน เตือนภัยเตือนภัย
นี่ นี่มองมองดูแล้วนะเออใช่
นมเป็นนมอีอีโบบอนะคะจริง
เขาเขาเขารูดไม่ขึ้นจริงๆ
อืมลูกไม่ขึ้นทีนี้
นะฮะแต่ในที่สุดแล้ว
ก็เขมวนม
ครับปึ๊บ
อย่างเงี้ยค่ะ น้องเอางี้มีช่วยเขานะ ถามพี่อูเลย ช่วยทุกอย่างแขนเขินช่วยหมดเนาะน้องเอางี้พี่ช่วย พี่มีประสบการณ์นะ พี่จะเขมวแล้วในในระหว่างที่พี่อ่ะหนีบแบบนี้ค่ะ น้องดึงเสื้อไปข้างหลัง แล้วลูดเพื่อไม่ให้หนีบเนื้อพี่ โอเค อย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็สำเร็จโอ้ยมันฟินนะคะ